สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube เปิดปากเกรียงไกรเตชะโม่ง EP 3 งานใหม่ในพระตำหนัก หลังจากที่เกรียงไกรเตชะโม่งได้ตัดสินใจ กลับเข้าไปทำงานที่ประเทศซาอุอีกครั้งในปลายปี 2527 และการกลับไปทำงานหนสองครั้งนี้ เกรียงไกรถูกส่งไปทำงานที่ต่างเมือง แต่ก็ไม่ไกลจากเมืองเดิมมากนัก พอว่างจากทำงาน เกรียงไกรก็กลับมาหาพวกที่เล่นไฮโลโกงเขา แต่เขาก็ต้องผิดหวัง เพราะพวกนั้นกลับเมืองไทยกันไปหมดแล้ว เกรียงไกรเลยหมดโอกาสได้ล้างแค้นพวกเขาคืน เกรียงไกรเล่าด้วยสีหน้าเจ็บแค้น เพราะอุตส่าห์กลับเมืองไทยเพื่อฝึกวิทยายุทธนิ้วมือมารไปล้างแค้น แต่ก็ต้องคว้าน้ำเหลว ทั้งๆที่ได้ลงทุนกับการฝึกวิทยายุทธนิ้วมารไปหลายเงิน นอกจากจะเสียเงินแล้ว ยังเจ็บตัวอีกต่างหาก แถมพอฝึกสำเร็จกลับไม่ได้ล้างแค้น พวกที่ทำให้เกรียงไกรต้องหมดเนื้อหมดตัว ตามที่ตั้งใจเอาไว้ เป็นใครก็ต้องช้ำใจเหมือนกัน เมื่อไม่มีโอกาสได้ล้างแค้นคืนแล้ว เกรียงไกรก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เลยตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เพื่อหาเงินใช้หนี้เขา เกรียงไกรเริ่มบรรยายเรื่องราวในอดีตอีก อย่างผู้ที่มีความจำฝังแน่นไม่รู้ลืม แต่การทำงานในครั้งหลังนี้ เกรียงไกรทำได้6 เดือน ก็ต้องวิ่งเต้นหางานใหม่ เพราะว่าได้เงินน้อยมาก เนื่องจากในระยะหลังๆ คนไปทำงานมาก รายได้ก็เลยลดน้อยลง ทั้งๆที่งานยังหนักเหมือนเดิม ดังนั้นเกรียงไกรจึงไปวิ่งเต้นที่บริษัทจัดหางาน ให้เขาหางานใหม่ให้ ไม่นานต่อมาเกรียงไกรก็ได้งานใหม่สมใจ และเป็นงานเบากว่าเดิมเยอะ คือเป็นพนักงานทำความสะอาดเรือนรับรองของเจ้าชายไฟซอลแห่งซาอุดิอาระเบียที่อยู่ในเมืองริยาด เกรียงไกรดีใจมาก เพราะนอกจากเป็นงานไม่หนักแล้ว ยังได้เงินมากขึ้น เกรียงไกรจึงตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างขยันขันแข็ง เกรียงไกรตั้งหน้าตั้งตาทำงานในตำแหน่งพนักงานรักษาความสะอาด เรือนรับรองของเจ้าชายไฟซอล ซึ่งอยู่ห่างจากพระตำหนักของเจ้าชาย เพียงแค่ถนนกว้าง 20 เมตร ขวางกั้นเอาไว้เพียงแค่นั้น เกรียงไกรเอื้อนเอ่ยสืบต่อหลังจากหยุดพักด้วยการจุดบุหรี่สูบอีกมวน ส่วนสาเหตุที่ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ก็เพื่อจะเก็บเงินใช้หนี้ที่หยิบยืมเข้ามา เมื่อคราวถูกโกงไฮโลครั้งนั้นแหละ ดูเหมือนว่าเกรียงไกรทำงานได้ 6 เดือน ก็ใช้หนี้จนหมด เพราะในช่วงแรกๆที่ไปทำงานในเรือนรับรองนั้น เจ้าหน้าที่รักษาการพระตำหนักเจ้าชายไฟเซลกวดขันมาก และการทำงานที่นี่ เกรียงไกรทำแบบไปเช้าเย็นกลับ มีการตอกบัตรเข้าออกตามเวลาที่กำหนด เพราะที่พักของเกรียงไกรอยู่ห่างจากพระตำหนักประมาณ 7 กิโลเมตร เช้าก็มาทำงาน พอเย็นก็กลับที่พัก โดยมีรถรับส่งให้เสร็จ และอาจจะเป็นเพราะเกรียงไกรตั้งใจทำงานนี่เอง หลังจาก1 ปีผ่านไป เกรียงไกรก็ได้เลื่อนตำแหน่งจากพนักงานธรรมดา มาเป็นหัวหน้าพนักงานของเรือนรับรอง เนื่องจากหัวหน้าคนก่อน ซึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์ลาออก เพื่อกลับบ้านของเขา เกรียงไกรก็เลยได้เลื่อนตำแหน่งแทน ก็นับได้ว่าเป็นโชคดีของเกรียงไกรพอตัวเหมือนกัน เพราะการที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่คอยสั่งงานกับลูกน้องอีก 7-8 คนนั้น จะต้องมีมูลเหตุหลายประการคือ ต้องเก่งงาน ต้องเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ และต้องพูดภาษาซาอุได้บ้าง คุณสมบัติเหล่านี้เกรียงไกรดีกว่าคนอื่น ก็เลยได้เลื่อนขั้น เกรียงไกรเอื้อนเอ่ยถึงตอนนี้ ประกายตาของเกรียงไกรก็ปรากฏแววแห่งความภูมิใจฉายแสงออกมา พอได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า เกรียงไกรก็ยิ่งขยันทำงานมากขึ้นด้วย การทำหน้าที่ไม่มีขาดตกบกพร่อง จึงเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาเจ้านายที่ทำงานในพระตำหนักของเจ้าชาย แต่แม้จะได้เลื่อนเป็นหัวหน้า และเป็นที่ชื่นชอบของเจ้านาย เกรียงไกรก็ยังต้องกลับไปพักที่บ้านพักคนงานเหมือนเดิม ซึ่งเกรียงไกรก็พอใจ เพราะช่วงกลางคืนหลังเลิกงานแล้ว เกรียงไกรอยากจะไปไหนมาไหนก็ได้ สุมหัวเล่นการพนันในหมู่คนงานไทยด้วยกันก็ได้ เป็นอิสระดี และเกรียงไกรก็ทำงานเป็นหัวหน้าพนักงานทำความสะอาดเรือนรับรองของเจ้าชาย ต่อมาอีก3 ปี จนเป็นที่คุ้นเคยต่อบรรดาเจ้านายในพระตำหนักแทบทุกคน แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจยาม ตลอดทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เกรียงไกรคุ้นเคยหมด พร้อมเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจต่อทุกคนอีกด้วย ดังนั้นการเข้มงวดต่อเกรียงไกรเหมือนครั้งแรกๆ ก็ค่อยๆลดน้อยลง เนื่องจากเกรียงไกรทำงานอยู่ที่นี่นานปีนั่นเอง แล้วที่มีคนบอกว่าเกรียงไกรสนิทชิดชอบกับเจ้าชายไฟเซลล่ะ เท็จจริงเป็นยังไง เกรียงไกรตอบว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง เกรียงไกรสวนทันควัน เกรียงไกรจะมีโอกาสได้รับใช้เจ้าชายก็ต่อเมื่อท่านมาสังสรรค์กับบรรดาพระสหายที่เรือนรับรองนี้เท่านั้น ซึ่งก็นานๆจึงจะมาสักครั้งหนึ่ง ไม่ได้มาทุกวันทุกคืน และในตำหนักของเจ้าชาย ซึ่งอยู่ห่างจากเรือนรับรองแค่ถนนกั้น เกรียงไกรไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่ง เพราะเขาก็มีคนดูแล แล้วก็เป็นผู้หญิงซะส่วนมาก แล้วก็เป็นคนซูดาน หรือไม่ก็ซาอุนี่แหละ ในเมื่อเกรียงไกรไม่ได้เข้าไปยุ่งในตำหนักของเจ้าชาย แล้วทำไมรู้ล่ะว่าห้องเก็บเครื่องเพชรของเขาอยู่ตรงไหน หรือว่ามีคนบอก เกรียงไกรตอบว่า คืออย่างนี้ ตามปกติแล้ว พระตำหนักของเจ้าชาย ก็จะมีพวกผู้หญิงเป็นคนคอยทำความสะอาด พวกเกรียงไกรไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินเข้าไปภายในได้เลย ยกเว้นวันไหนที่เจ้าชายและพระชายา เสด็จต่างประเทศหลายๆวันนั่นแหละ พวกเขาถึงจะเกณฑ์พวกผู้ชายไปช่วยทำความสะอาด เป็นต้นว่า ซักพรม โซฟา ตลอดทั้งขัดห้องน้ำ เช็ดถูพวกหลอดไฟฟ้า ซึ่งการจะทำความสะอาดพวกนี้ก็ต้องใช้เวลาหลายวัน และเขาจะเกณฑ์พวกผู้ชายไปทำวันละ4คนเท่านั้น เพื่อที่จะได้ดูแลได้อย่างทั่วถึง โดยมีผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าคนงานในพระตำหนัก คอยควบคุมดูแลอีกที ซึ่งทุกปีเกรียงไกรก็จะได้เข้าไปทำ เพราะเขาต้องเลือกเอาคนที่เก่งงานจริงๆ เกรียงไกรชี้แจงอย่างละเอียด คนสัมภาษณ์จึงเข้าใจ และด้วยเหตุนี้เอง เกรียงไกรจึงมีโอกาสได้เข้าไปในพระตำหนักของเจ้าชายไฟซอล พร้อมกับได้รู้ถึงห้องต่างๆ ว่าเป็นห้องสำหรับอะไรบ้าง แล้วพระตำหนักของเจ้าชายไฟซอลที่เกรียงไกรเข้าไปขโมยเพชรใหญ่โตไหม มีกี่ห้อง ภายในตกแต่งสวยงามแค่ไหน เกรียงไกรตอบว่าใหญ่โตมากเลย ถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องเรียกว่าใหญ่กว่าคฤหาสน์กันเลยทีเดียว เพราะเป็นตึกหินอ่อน2ชั้น มีห้องต่างๆกว่า 20 ห้อง ประตูหน้าต่างก็ใช้ระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้า จบ EP 3 ขอได้โปรดรับชมตอนต่อไป EP 4 นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมค่ะ